ดาราสาวระดับท็อปกลายเป็นคนโรคจิตต่อต้านสังคม ตั้งแต่เด็กเธอได้เห็นพ่อฆ่าแม่ของเธอด้วยตาตัวเอง เธอเดินลงบันไดและพบว่าแม่ยังมีลมหายใจอยู่แต่ เธอกลับก้าวข้ามมือที่แม่ยื่นออกมาขอความช่วยเหลือโดยตรง ปล่อยให้แม่ตายอย่างเย็นชา หลังจากนั้นเธอยังเป็นพยานเท็จให้พ่อ บอกตำรวจว่าแม่เมาแล้วตกลงมาจากบันไดเองเธอทำแบบนี้เพียงเพราะหวังว่าพ่อจะไม่โยนเธอเข้าไปในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เวลาผ่านไปหลายปี เธอเติบโตเป็นสาวน้อยที่สง่างาม ผลการเรียนก็โดดเด่นเสมอ เพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียนต่างก็ยกย่องเธอเป็นเทพธิดา แต่ครูประจำชั้นกลับมักจะเปรียบเทียบและเยาะเย้ยฐานะยากจนของเธอครูประจำชั้นผู้เห็นแก่เงินคนนี้ได้มั่นหมายกับคู่มั่นที่ร่ำรวยและกำลังจะแต่งงานเข้าตระกูลใหญ่ในไม่ช้า วันนี้เป็นวันเกิดของครูประจำชั้น นักเรียนทุกคนต่างก็ยกย่องและชื่นชมเธอ อิจฉาเธอ วินาทีต่อมาคู่มั่นก็พุ่งเข้ามาอย่างดุดันตบเธอฉาดใหญ่หนึ่งครั้งและยกเลิกการมั่นหมายความว่าคู่มั่นของครูประจำชั้นได้รับภาพถ่ายการนอกใจของครูประจำชั้น ครูประจำชั้นที่เคยทะนงตัวกลับร่วงลงจากสวรรค์สู่นรกในพริบตาเธออยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากถึงขนาดยืนไม่มั่นคง แต่ไป๋ย่าเจินกลับยื่นมือไปประคองครูประจำชั้นอย่างอ่อนโยนในเวลานี้ ฉันเตรียมเพลงเศร้าซึ้งไว้ให้หนึ่งเพลง หวังว่าทุกคนจะชอบตั้งแต่เด็กหลักคำสอนของเธอคือแก้แค้นต้องชำระศัตรูที่เธอหมายหัวจะได้รับชื่อเอ็กของเธอกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของเธอเอ็กของเธอมักจะไม่ตายก็บาดเจ็บแต่คุณหนูตระกูลร่ำรวยเซิ่งซีไม่เข้าใจหลักการนี้พ่อของเธอเป็นทนายความแม่ก็มาจากตระกูลผู้ดีเพราะที่บ้านมีเงินมีอำนาจเธอจึงมักจะถือตัวว่าเหนือกว่าคนอื่นแต่ทุกครั้งที่สอบเธอกลับถูกไป๋ย่าเจินกดดันจนแพ้ราบคาบกลายเป็นที่สองตลอดกาลเซิ่งซีมีนิสัยที่โหดร้ายต่อไป๋ย่าเจินล่าสุดมีการแข่งขันโต้วาทีเดิมทีผู้ที่จะเป็นตัวแทนห้องเข้าร่วมการแข่งขันคือเซิ่งซีและหยินจุนรุ่ยแต่หยินจุนรุ่ยกลับเสนอว่าเขามีคะแนนเพิ่มจากเรียงความอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อทำคะแนนอีกจึงยกโอกาสนี้ให้ไป๋ย่าเจินเซิ่งซีได้ยินข่าวนี้แล้วรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากแต่เธอกลับไม่มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาห้ามเมื่อไป๋ย่าเจินเข้าร่วมทีมโต้วาทีแล้วเดิมทีทั้งทีมมีเธอเป็นแกนหลักทุกคนฟังการจัดการของเซิ่งซีแต่ไป๋ย่าเจินกลับคัดค้านเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งทำให้เซิ่งซีรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเธอพยายามให้แม่ใช้เส้นสายไล่ไป๋ย่าเจินออกจากทีมโต้วาทีโดยตรงหลังจากไป๋ย่าเจินถูกไล่ออกจากทีมโต้วาทีแล้วเซิ่งซีก็มาโอ้อวดอย่างภูมิใจแต่ไป๋ย่าเจินกลับหยิบจดหมายรักที่เธอเขียนถึงหยินจุนรุ่ยออกมาเธอบอกว่าหยินจุนรุ่ยอาจจะอายที่จะตอบจดหมายถึงเซิ่งซีจึงให้เธอช่วยส่งให้เซิ่งซีเปิดอ่านด้วยความคาดหวังจดหมายตอบกลับนั้นง่ายมากอีกฝ่ายเขียนตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่บนจดหมายรักฉบับเดิมของเธอว่าไม่มีใครชอบเธอคุณน่ารำคาญลดความโอ้อวดลงแค่การโจมตีแบบนี้ยังไม่พอไป๋ย่าเจินกลับไปแจ้งความเขาแจ้งว่ามีพฤติกรรมการติดสินบนระหว่างผู้เข้าแข่งขันกับกรรมการผู้ปกครองของผู้เข้าแข่งขันระดับมัธยมปลายคนหนึ่งติดสินบนกรรมการเพื่อให้ลูกของตนชนะและผู้ปกครองคนนั้นยังติดสินบนครูเพื่อรับรองคุณสมบัติการเข้าแข่งขันของลูกอีกด้วยนักเรียนคนนั้นยังเคยเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมตามอำเภอใจหรือกีดกันเพื่อนร่วมทีมข้อกล่าวหาเหล่านี้ชัดเจนว่ามุ่งเป้าไปที่เฉิงซีทั้งหมดเพราะเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีการเลือกปฏิบัติจริง ดังนั้นผู้จัดจึงตัดสิทธิ์การเข้าแข่งขันของโรงเรียนพวกเขาโดยตรง เฉิงซีแทบจะคลั่งตายด้วยความโกรธที่ฉันรู้ฉัน ในบรรดาผู้หญิงที่ถูกด่าใครๆก็เป็นผู้หญิงที่ถูกด่าอย่างสมบูรณ์เขาเลือกที่จะเริ่มการกลั่นแกล้งที่ง่ายที่สุดการด่าที่รุนแรงที่สุดเขาทุกวันเขาดักไป๋ย่าเจินไว้ในห้องน้ำไม่ว่าจะสาดน้ำเย็นใส่ไป๋ย่าเจินก็จะด่าว่าไป๋ย่าเจินเป็นเด็กกำพร้าบ้านจนการกระทำของเขาเป็นเพียงการหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆคนแก่ผูกคอตายอายุยืนไปแล้วไป๋ย่าเจินดูเหมือนเทพธิดาประจำโรงเรียนจากภายนอกอ่อนโยนนุ่มนวลแท้จริงแล้วเธอเป็นหัวหน้าเบื้องหลังของกลุ่มนักเลงในโรงเรียนอื่นนั้นก็เหมาะสมดีจริงๆดีมากมีเงินเดือนเล็กๆน้อยๆหวงเหมานักเลงผมทองภายใต้การชักชวนของไป๋ย่าเจินกลายเป็นมือปืนรับจ้างปล่อยเงินกู้นอกระบบให้เธอสมองของไป๋ย่าเจินประสานกับกำปั้นเท้าของหวงเหมาทั้งสองไร้เทียมทานในโรงเรียนแต่ในโรงเรียนพวกเขาไม่เคยพบหน้ากันเพียงติดต่อกันผ่านโทรศัพท์เครื่องเดียวบังเอิญว่าวันนี้หวงเหมาทำโทรศัพท์เครื่องนี้ตกพื้นโดยไม่ตั้งใจและถูกเฉิงซีเก็บได้เฉิงซีรีบนำเรื่องนี้ไปฟ้องครูทันทีเมื่อเผชิญหน้ากับการซักถามของครูหวงเหมายอมรับผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวแต่เฉิงซีรู้ว่าหวงเหมาเป็นแค่คนรับจ้างเบื้องหลังหวงเหมามีคนบงการอยู่เธอจึงตามหวงเหมาไปและพบว่าหวงเหมาได้ติดต่อกับไป๋ย่าเจินไป๋ย่าเจินเห็นว่าหวงเหมาต้องการล้างมือแล้วจึงแกล้งเข้าไปออดอ้อนหวงเหมาจะทนสิ่งนี้ได้อย่างไรเขารีบเปลี่ยนคำพูดและไม่พูดถึงเรื่องที่จะล้างมืออีกต่อไปแต่เฉิงซีเห็นเรื่องทั้งหมดนี้เขาจึงจงใจเข้าไปหาไป๋ย่าเจินเขาพยายามใช้โทรศัพท์ของหวงเหมาข่มขู่เธอแต่ไป๋ย่าเจินเดาความคิดของเขาได้ตั้งนานแล้วเธอจงใจให้เฉิงซีเห็นเพราะเธอได้โน้มน้าวอิ่นจุนรุ่ยแล้วอิ่นจุนรุ่ยไปหาเฉิงซีและบอกว่าเขาชอบเธอเช่นกันจดหมายฉบับนั้นไป๋ย่าเจินตอบกลับเองโดยพลการทั้งสองคนสามารถคบกันได้แต่ไป๋ย่าเจินเป็นเพื่อนของเขาแน่นอนว่าเฉิงซีไม่ต้องการให้ตัวเองกลายเป็นผู้หญิงเลวที่ไม่ใจดีในสายตาของเทพบุตรเธอจึงไม่ไปยุ่งกับไป๋ย่าเจินอีกแต่ไป๋ย่าเจินไม่คิดจะปล่อยเธอไปเที่ยงวันนี้อิ่นจุนรุ่ยจงใจบอกเฉิงซีว่าเขาอยากเดทกับเธอหวังว่าเธอจะโดดเรียนพละได้และบอกครูว่าไม่สบายไปห้องพยาบาลจริงๆแล้วกลับไปรอที่ห้องเรียนเฉิงซีก็ทำตามอย่างมีความสุขแต่เมื่อกลับมาถึงห้องเรียนเขาก็พบว่าบนกระดานเขียนไว้ว่าให้ไปเจอกันที่ห้องศิลปะเขาไม่สนใจและรีบไปที่ห้องศิลปะทันทีแต่กลับพบว่าในห้องเรียนไป๋ย่าเจินกำลังทะเลาะกับครูสอนศิลปะเฉิงซีตื่นเต้นมากคิดว่าตัวเองจะผิดไป๋ย่าเจินได้อีกครั้งเขากลับมานั่งที่ห้องเรียนอย่างมีความสุขวางแผนว่าจะจัดการไป๋ย่าเจินอย่างไรตอนนั้นเป็นเวลาเลิกเรียนนักเรียนทยอยกลับมาที่ห้องเรียนแต่พบว่ามีบางอย่างผิดปกติกระเป๋าของพวกเขาถูกรื้อค้นทั้งหมดค่าบำรุงห้องที่หัวหน้าห้องบอกไว้หายไปทั้งหมดเพราะทุกคนเคยถูกขโมยของมาหลายครั้งแล้วดังนั้นครั้งนี้จะต้องหาขโมยให้เจอและคนที่บอกว่าจะไปห้องพยาบาลแต่กลับมาที่ห้องเรียนเองอย่างเฉิงซีดูเหมือนจะเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดเฉิงซีโกรธมากเขาเทกระเป๋านักเรียนของตัวเองลงบนพื้นอย่างตั้งใจเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาแต่ในเวลานั้นหวงเหมาก็ลุกขึ้นยืนและบอกว่ายังไม่ได้ค้นตู้เก็บของของเขาเฉิงซีไม่มีอะไรต้องกังวลจึงเปิดตู้เก็บของให้พวกเขาตรวจสอบอย่างเต็มใจ แต่ไม่คาดคิดว่าในตู้เก็บของของเขากลับพบโทรศัพท์มือถือของหวงเหมาและเงินที่หัวหน้าห้องบอกรวมถึงหูฟังที่นักเรียนคนอื่นทำหายเมื่อเผชิญหน้ากับความสงสัยของทุกคนเฉิงซีชี้เป้าไปที่ไป๋ย่าเจินทันทีเธอคิดว่าไป๋ย่าเจินเป็นคนวางแผนร้ายกับเธอดังนั้นเธอจึงเปิดเผยออกมาโดยตรงว่าไป๋ย่าเจินกับหยินจวินรุ่ยสมคบกันปล่อยเงินกู้นอกระบบและเธอยังมีข้อความ เอส เอ็ม เอส เป็นหลักฐานแต่เมื่อเปิดโทรศัพท์กลับไม่มีข้อความใดๆเลยซึ่งกลับกลายเป็นการยืนยันว่าเธอขโมยโทรศัพท์ของหวงเหมาและรื้อค้นโทรศัพท์ของหวงเหมาเสียงกรีดร้องของเธอเหมือนเป็นการอาละวาดอย่างไม่มีเหตุผลเหมือนสุนัขที่จนมุมเฉิงซียิ่งโกรธมากขึ้นเขาจึงรีบเปิดโปงอีกว่าไป๋ย่าเจินกับครูสอนศิลปะมีความสัมพันธ์ที่ผิดปกติไม่คาดคิดว่าพูดจบก็โดนอาจารย์ประจำชั้นคนใหม่ตบหน้าทันทีที่แท้ครูสอนศิลปะกับอาจารย์ประจำชั้นคนใหม่กำลังจะแต่งงานกันไป๋ย่าเจินในเวลานั้นยืนออกมาอธิบายด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยว่าเขากับครูสอนศิลปะกำลังพูดคุยกันเรื่องที่เรียกว่าความรักที่แท้จริงที่จริงแล้วมันเป็นแค่ห้องบำบัดทางจิตวิทยาชื่อห้องให้คำปรึกษาความรักที่แท้จริงซึ่งครูสอนศิลปะแนะนำให้เขาไปปรึกษาจิตแพทย์พอพูดแบบนี้ทุกคนก็เชื่อไป๋ย่าเจินทันทีส่วนท่าทางน่าอับอายของเฉิงซีถูกเพื่อนร่วมชั้นถ่ายรูปและโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตพ่อของเธอซึ่งเป็นทนายความชื่อดังก็ถูกชาวเน็ตเยาะเย้ยเช่นกันในฐานะทนายความกลับมีลูกสาวที่เป็นขโมยเฉิงซีโกรธจัดหลังจากนั้นเขาข่มขู่ไป๋ย่าเจินว่าบ้านของเขามีอำนาจและอิทธิพลเขาจะต้องทำให้ไป๋ย่าเจินเจอดีอย่างแน่นอนแต่เมื่อเขาโทรกลับบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือปลายสายแม่ของเขากลับไม่สนใจเขาเลยตรงกันข้ามกลับเอาแต่ทะเลาะกับพ่อของเขาไป๋ย่าเจินยิ้มกริ่มแล้วบอกว่าเธอคิดว่าคนที่เป็นชู้กับอาจารย์ประจำชั้นคนก่อนคือใครกันที่แท้เรื่องที่พ่อของเฉิงซีเป็นชู้กับอาจารย์ประจำชั้นคนก่อนก็ถูกไป๋ย่าเจินนำไปบอกแม่ของเฉิงซีอีกทอดหนึ่งตอนนี้ครอบครัวของเขาพังทลายลงอย่างสมบูรณ์แล้วการที่พ่อแม่หย่ากันยังถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตเธอพ่อของเขาก็มีโอกาสสูงที่จะถูกไล่ออกจากสำนักงานทนายความเนื่องจากเรื่องอื้อฉาวจึงได้สัมผัสถึงความน่าสะพรึงกลัวของไป๋ย่าเจินไป๋ย่าเจินที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ก็เพราะเธอมีครอบครัวเดิมที่เลวร้ายอย่างที่สุดตั้งแต่เด็กเธอจำได้ว่าแม่ของเธอเป็นคนติดเหล้าไม่มีเงินซื้อเหล้าก็จะให้เธอไปขโมยเหล้าแทนตัวเองไป๋ย่าเจินปฏิเสธแม่ไม่ได้แต่ขโมยมากเท่าก็ย่อมต้องถูกจับได้ในที่สุดตอนนั้นแม่เอาแต่แกล้งตายไม่เคยออกมาปกป้องเธอเลยไม่เพียงแต่ไม่ปกป้องเธอแต่แม่ยังชอบใช้กำลังกับเธอด้วยสำหรับเธอแล้วแม่เป็นคนเลวโดยแท้แต่พ่อของเธอก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยพ่อของเธออยากจะหย่ากับแม่เพียงเพราะแม่ไม่ยอมหย่าพ่อจึงผลักแม่ตกบันไดทำให้แม่เสียชีวิตทางด้านภรรยาหลวงศพยังไม่ทันเย็นเธอพ่อของเธอก็พาเธอไปอยู่คฤหาสน์หรูหลังหนึ่งนายหญิงของคฤหาสน์หลังนี้เพิ่งจะสามีตายไปไม่นานตอนนี้เป็นแม่ม่ายแม่เลี้ยงคนนี้ยังมีลูกชายอีกคนหนึ่งลูกชายคนนี้ก็คือหยินจุนรุ่ยไป๋ย่าเจินเห็นได้ชัดว่าแม่เลี้ยงไม่ชอบตัวเองเธออดไม่ได้ที่จะแอบฟังพวกเขาคุยกันที่กรอบประตูตอนที่พ่อกับแม่เลี้ยงอยู่ด้วยกันสองต่อสองไป๋ย่าเจินพยายามจะรู้ว่าสามีภรรยาคู่นี้คิดอะไรกับเธออยู่กันแน่ผลปรากฏว่าพ่อกลับคิดจะใช้ประโยชน์จากเธอที่สวยตั้งแต่เด็กให้คุ้มค่าที่สุดเขาจะเอาลูกสาวแท้ๆมาถ่ายวิดีโอและอ้างว่าวิดีโอเหล่านั้นขายออกไปได้เงินมากมายวิดีโออะไรก็ไม่ต้องพูดถึงไป ยาเจินกลัวสุดขีดเธอต้องหาวิธีช่วยตัวเองต่อมาพ่อเข้าคุกเธอจึงได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กกำพร้าการได้เป็นเด็กกำพร้าก็ยังถือเป็นพรสำหรับเธอสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยก็คือวันนี้เซิ่งซีกลับเจอพ่อของไป๋ย่าเจินที่หน้าโรงเรียนเขาทันทีที่เห็นว่าคนนี้ไม่ใช่คนดีก็ดีใจพาพ่อของไป๋ย่าเจินมาที่โรงเรียนเพื่อตามหาไป๋ย่าเจินไป๋ย่าเจินยืนอยู่ห่างๆนอกฝูงชนไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยหยินจุนรุ่ยอาสาเข้ามาดึงพ่อของไป๋ย่าเจินออกไปบอกว่าจะให้เงินแต่พ่อของไป๋ย่าเจินเป็นคนที่มีศีลธรรมต่ำทรามอย่างมากเขาเป็นหลุมดำไม่พอใจกับเงินเพียงเล็กน้อยนี้เลยเพราะการกระทำของเซิ่งซีไป๋ย่าเจินจึงตัดสินใจลงโทษเขาอีกครั้งเขาโยนสมุดบันทึกของเซิ่งซีไว้ที่ทางเดินจงใจให้เพื่อนเก็บได้ในสมุดบันทึกของเซิ่งซีบันทึกไว้สถานการณ์และข้อมูลของเพื่อนแต่ละคนรวมถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพื่อนเหล่านั้นเขายังจัดอันดับให้เพื่อนทุกคนด้วยจัดนักเรียนที่มีฐานะไม่ดีบางคนให้อยู่ในระดับ C และ D โดยบอกว่าเป็นผู้ที่ห้ามแตะต้องพี่ใหญ่ของโรงเรียนพบว่าตัวเองถูกจัดให้อยู่ในระดับ C โกรธมากเธอพากลุ่มอันธพาลที่มีฐานะไม่ดีมารุมล้อมเซิ่งซีและทำร้ายร่างกายเธอไม่ยอมที่จะบังคับคนนั้นทำไมฉันต้องการแฟนฉันเหมือนพวกที่ฐานะไม่ดีเหล่านี้สิ่งที่รอคอยพวกเขาดูเหมือนจะมีแต่โศกนาฏกรรมในอนาคตเด็กเลือกพ่อแม่ไม่ได้เจอพ่อแม่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เท่ากับสัตว์เดรัจฉานที่กำลังกอดระเบิดผมทองแม้จะดูดุร้ายแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีที่มีจิตใจอ่อนโยนมากพ่อของเขาหลงเชื่อลัทธิบูชามานานหลายปีและมักจะใช้กำลังทำร้ายเขากับน้องชายอยู่เสมอเขาต้องถูกทำร้ายทั้งสองคนเสมอเพื่อปกป้องน้องชายแม้ว่าเขาจะมีความสามารถที่จะต่อต้านพ่อได้แล้วแต่ก็ยังคงถูกผูกมัดด้วยมโนธรรมอันดีงามไม่กล้าลงมือกับพ่อแต่วันนี้พ่อกลับใช้มีดทำร้ายน้องชายด้วยความจำใจเขาพยายามยื้อยุดกับพ่ออย่างสิ้นหวังพยายามปกป้องน้องชายแต่กลับพลาดพลั้งฆ่าพ่อตายในที่สุดหวงเหมาก็โทรหาไป๋ย่าเจินอย่าทำร้ายฉันเลยนะขอโทษนะตั้งแต่ต้นจนจบไป๋ย่าเจินหลอกใช้เขามาตลอดหวงเหมารู้ดีแก่ใจแต่ทุกคนกลับคิดว่าเขาไร้ประโยชน์อย่างน้อยเขาก็มีประโยชน์สำหรับไป๋ย่าเจินแค่นี้ก็พอแล้วไป๋ย่าเจินฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหวงเหมาดูเหมือนจะคาดการอนาคตของตัวเองได้แล้วถ้าเขาฆ่าพ่อจอมขยะที่คอยตามรังควานเขาอยู่เสมอก็จะต้องติดคุกเหมือนหวงเหมาแน่นอนแต่เขาไม่อยากติดคุกพ่อของไป๋ย่าเจินเมื่อได้เงินไปก็สงบลงได้พักหนึ่งไป๋ย่าเจินสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้สำเร็จสอบเข้าคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังได้ตามปกติเขาควรจะมีอนาคตที่สดใสแต่เขากลับไม่รู้ว่าจะหาเงินค่าเทอมจากไหนพ่อไม่เพียงแต่แย่งเงินไปเท่านั้นยังทุบตีเขาอย่างรุนแรงเขาถูกตีจนหมดสติเมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็ผ่านไปสามวันแล้วเขาพลาดช่วงเวลาการลงทะเบียนทางมหาวิทยาลัยได้รับนักศึกษาคนอื่นไปแล้วเขาไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามปกติความหวังของไป๋ย่าเจินที่จะมีชีวิตปกติได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงจริงๆแล้วที่ไป๋ย่าเจินต้องเจอเรื่องร้ายๆขนาดนี้ก็มีส่วนมาจากแม่ของอิ่นจุนรุ่ยด้วยคนที่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนมีเพียงอิ่นจุนรุ่ยและแม่ของอิ่นจุนรุ่ยเท่านั้นก่อนหน้านี้พ่อของไป๋ย่าเจินได้ไปหาแม่ของอิ่นจุนรุ่ยเพื่อพยายามเค้นที่อยู่ของลูกสาวแม่ของอิ่นจุนรุ่ยตอนแรกไม่ต้องการยุ่งเรื่องนี้แต่พ่อของไป๋ย่าเจินบอกว่าถ้าเธอไม่บอกเขาเขาจะไปรังควานอิ่นจุนรุ่ยแม่ของอิ่นจุนรุ่ยจึงบอกที่อยู่ของไป๋ย่าเจินไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ของอิ่นจุนรุ่ยกับไป๋ย่าเจินเรียกได้ว่าเลวร้ายอย่างที่สุด ในตอนแรกแม่ของอิ่นจุนรุ่ยไม่ต้องการสนใจไป๋ย่าเจินซึ่งเป็นตัวถ่วง เธอคิดเพียงแค่ว่าจะใช้ประโยชน์จากเด็กคนนี้แล้วก็จะส่งเขาเข้าบ้านเด็กกำพร้า แต่ไป๋ย่าเจินไม่อยากเข้าบ้านเด็กกำพร้าเลยพยายามเข้าหาอิ่นจุนรุ่ย เธอพบว่าอิ่นจุนรุ่ยไม่เหมือนกับพ่อแท้ๆในรูปเลย แต่กลับเหมือนคนขับรถที่ย้ายไปต่างประเทศมาก ในใจของเขามีการคาดเดาที่กล้าหาญจงใจลองเชิงแม่ของอิ่นจุนรุ่ยว่าแล้วพ่อแท้ๆของฉันละทำไมถึงได้ย้ายถิ่นฐานไปอย่างเงียบๆอิ่นแม่ของจุนรุ่ยมีปฏิกิริยามากทำให้ไป๋ย่าเจินแน่ใจในการคาดเดาของเธอใช้เรื่องนี้ขู่แม่ของอิ่นจุนรุ่ยว่าห้ามส่งตัวเองไปบ้านเด็กกำพร้าจากนั้นเธอก็เริ่มล้างสมองอิ่นจุนรุ่ยแม่ของเธอไม่ได้รักเธอเลยทำไมถึงทำให้ฉันอายไม่ได้รักเธอเลยอิ่นจุนรุ่ยผู้ใจดีเชื่อไปตามนั้นและรู้สึกว่าแม่ของเขาจะทอดทิ้งเขาได้ทุกเมื่อไม่รักตัวเองเลยแม่ของอิ่นจุนรุ่ยแอบได้ยินคำพูดเหล่านี้ทนไม่ไหวเธอรีบโทรหาพ่อของไป๋ย่าเจินขอให้เขาส่งลูกสาวไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแค่นั้นยังไม่พอคลายความโกรธเธอยังถึงกับกระชากผมของไป๋ย่าเจินลากเธอไปที่ห้องน้ำอิ่นจุนรุ่ยตามมาเปิดประตูห้องน้ำด้วยความเป็นห่วงอย่างมากผลคือพบว่าแม่ของเขากำลังกดหัวของไป๋ย่าเจินลงในน้ำเขาต้องการฆ่าไป๋ย่าเจินเสียจริงๆฉากนี้ทำให้อิ่นจุนรุ่ยตกใจมากไป๋ย่าเจินฉวยโอกาสหนีไปขอให้อิ่นจุนรุ่ยโทรแจ้งตำรวจส่วนตัวเองก็วิ่งขึ้นไปชั้นสองกระโดดลงไปต้องการให้การตบครั้งนี้ส่งผู้ปกครองของเขาเข้าคุกอย่างน้อยก็ให้พวกเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทารุณกรรมแต่การกระโดดครั้งนี้ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้โชคดีที่เขาไม่ตายหลังจากที่เขาสติตื่นขึ้นมาพ่อโกรธแม่ของอิ่นจุนรุ่ยมากแต่อิ่นจุนรุ่ยกลับรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้งต่อไป๋ย่าเจินเพราะสิ่งที่แม่ของเขาทำและให้คำมั่นสัญญาเพราะคำมั่นสัญญานี้เขาได้กลายเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ของไป๋ย่าเจินคอยช่วยเหลือไป๋ย่าเจินมาตลอดจนถึงตอนนี้แต่ถึงกระนั้นอิ่นจุนรุ่ยผู้ใจดีก็ยังคงไร้ประโยชน์ไป๋ย่าเจินรู้ว่าเขาอ่อนแอและไม่สามารถช่วยตัวเองให้พ้นจากสถานการณ์ลำบากได้ในเวลานี้เธอกลับไปพบกับชายหนุ่มผู้กระตือรือร้นในการจับขโมยบนถนนในนาทีที่เห็นชายคนนี้เธอก็รู้ว่าโอกาสของเธอมาถึงแล้วคนที่ใจดีและหุนหันพลันแล่นเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดในการหลอกใช้ไป๋ย่าเจินจึงจงใจมาที่ร้านกาแฟที่ชายหนุ่มคนนี้เปิดอยู่ขอสมัครงานพาร์ทไทม์อีกฝ่ายก็รับเธอเข้าทำงานทันทีเธอรู้ว่าเจ้านายคนนี้เคยเป็นนักกีฬามาก่อนมีฝีมือดีมากเพราะเป็นนักเบสบอลดังนั้นการตีไม้ครั้งเดียวอาจถึงแก่ชีวิตได้นี่ทำให้เธอยิ่งพอใจและผลักดันแผนการหนึ่งความสวยของไป๋ย่าเจินดึงดูดผู้ชายจำนวนมากแล้วก็ถูกสตอล์กเกอร์โจมตีเมื่ออิ่นจุนรุ่ยรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติและรีบมาถึงไป๋ย่าเจินได้จัดการกับสตอล์กเกอร์ด้วยตัวเองแล้วตีอีกฝ่ายจนหัวแตกเลือดอาบเขาตะโกนเรียกชื่อไป๋ย่าเจินอย่างสุดเสียงไป๋ย่าเจินถึงหยุดมือแต่ในเวลานี้อารมณ์ของไป๋ย่าเจินเกือบจะพังทลายลงเมื่อเผชิญกับปัญหานี้อิ่นจุนรุ่ยก็เงียบไป เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง แสดงออกว่าเขายินดีทำทุกอย่างเพื่อไป๋ย่าเจิน นอกจากฆาตกรรมไป๋ย่าเจินได้ยินคำตอบนี้แล้วผิดหวังมาก เพราะตอนนี้ปัญหาของเขาจะแก้ไขได้ด้วยการฆ่าเท่านั้น ตราบใดที่พ่อของเขายังมีชีวิตอยู่หนึ่งวัน ก็จะไม่มีทางปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน เมื่อเขากลับถึงบ้านก็ถูกพ่อทุบตีและกรรโชกทรัพย์อีกครั้งตามคาด I M F E E L I N G T O O B A D อินจวินรีบปลอบไป๋ย่าเจินว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเอง เขาติดตามพ่อของไป๋ย่าเจิน พบว่าเขากำลังติดตั้งกล้องวงจรปิด เจ้านี่ไม่เพียงแต่คิดจะขายไป๋ย่าเจินให้คนในบ่อนเพื่อใช้หนี้ แต่ยังคิดจะใช้ไป๋ย่าเจินเป็นเหยื่อล่อในการหลอกลวง ตอนนั้นเองพ่อของไป๋ย่าเจินก็พบอินจวินรุ่ยเข้าโดยบังเอิญแล้วรีบวิ่งหนีไปทันที อินจวินรุ่ยโกรธจัดและวิ่งตามไป อดไม่ได้ที่จะลงไม้ลงมือกับไอ้สารเลวนี่ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือฆ่าจริงๆ เขาก็ทำไม่ลง ตอนนั้นเองตำรวจก็มาถึงและพาพวกเขาไปที่สถานีตำรวจ แต่ไป๋ย่าเจินกลับเลือกที่จะเข้าข้างพ่อของตัวเองอย่างไม่คาดคิดในตอนนี้ เธอยืนยันว่าอินจวินรุ่ยเป็นสตอล์กเกอร์ของเธอ และยังทำร้ายพ่อของเธอโดยไม่มีเหตุผลเดิมทีวิดีโอที่อินจวินรุ่ยถ่ายไว้ในโทรศัพท์ซึ่งแสดงให้เห็นพ่อของไป๋ย่าเจินกำลังแอบติดตั้งกล้องรูเข็มสามารถใช้เป็นหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้แต่แม้แต่หลักฐานนี้ก็ถูกไป๋ย่าเจินลบไปก่อนแล้ว เหตุผลที่เธอทำเช่นนั้นก็เพื่อไม่ให้พ่อโกรธจวินรุ่ยไม่สามารถฆ่าคนให้เธอได้แต่เธอคิดว่าเจ้าของร้านอาจจะทำได้ เพราะเจ้าของร้านมีความยุติธรรมมากเกินไปให้คานเห็นความถูกต้องก็เข้าช่วยเหลือ เขายังเคยถามเจ้าของร้าน คุณไม่กลัวหรือว่าทำความดีแล้ว สุดท้ายจะทำร้ายตัวเองเจ้าของร้านบอกว่านั่นก็เป็นการเลือกของเขาเองไป๋ย่าเจินความงามของเธอดึงดูดไม่เพียงแต่ผู้ชายที่มาจีบเท่านั้น แต่ยังมีบริษัทเอเจนซี่ด้วยอันที่จริงเมื่อหลายปีก่อนเจ้าของบริษัทเอเจนซี่แห่งนี้เคยพยายามเซ็นสัญญากับเธอแล้ว แต่ตอนนั้นเธอปฏิเสธข้อเสนอของอีกฝ่าย ครั้งนี้เจ้าของบริษัทเอเจนซี่ไม่ยอมแพ้ ย่าเจินบอกว่าจะพิจารณา แต่ตอนนี้เธอยังมีเรื่องส่วนตัวบางอย่างที่ต้องจัดการ เธอมักจะแสดงสีหน้าลำบากใจอยู่เสมอ และพูดถึงเรื่องที่ตัวเองถูกสตอล์กเกอร์สะกดรอยตามกับคนรอบข้างทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจแต่เมื่อคนอื่นถามเธอก็พูดจาอ้อมค้อม ตอนนี้นายจ้างยิ่งเป็นห่วงเธอมากขึ้น เขาส่งไป๋ย่าเจินกลับบ้านเอง และยังเห็นจดหมายขู่ถูกยัดไว้ที่หน้าประตูบ้านไป๋ย่าเจินด้วยตาตัวเอง จากนั้นชายสวมหมวกคนหนึ่งก็วิ่งหนีไปจากมุมหนึ่ง เขาวิ่งไล่ตามไปตลอดทาง แต่กลับไล่ตามคนนั้นไม่ทันเลย ไป๋ย่าเจินอ้างว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านเจ้าของร้านก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้น และถึงกับขอให้เธอไปพักที่บ้านของเขาโดยเขาจะไปพักที่บ้านพ่อแม่แทน ไป๋ย่าเจินตกลง แต่ในคืนนั้นเธอกลับไม่ได้ไปที่บ้านของเจ้าของร้านโดยตรง เธออ้างว่าต้องกลับบ้านไปเอาของก่อน แต่ในความเป็นจริง เธอได้กลับไปพบพ่อของเธอ ฉันจะให้คุณอันหนึ่ง คุณลองดูนี่คือ ของขวัญวันเกิดพ่อของฉันเธอ จงใจให้พ่อสวมหมวกที่คล้ายกับของพวกโรคจิตตามติด และจงใจใช้คำพูดกระตุ้นอารมณ์พ่อ พ่อก็ทุบตีเธออย่างรุนแรงแล้วเดินจากไปไป ไป๋ย่าเจินถูกตีจนปางตายจงใจโทรศัพท์ออกไป เจ้านายได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากอีกฝั่งก็รีบมาทันที ระหว่างที่ทั้งสองคนต่อสู้กัน เธอเหวี่ยงไม้โดยไม่รู้ตัวไปโดนศีรษะของพ่อไป๋ย่าเจินพอดี ในฐานะนักกีฬาอาชีพ ไม้ที่เธอเหวี่ยงไปทำให้พ่อของไป๋ย่าเจินล้มลงกับพื้นศีรษะแตกเลือดอาบในทันที แต่ไป๋ย่าเจินกลับบอกให้เธอไม่ต้องหลบออกไปก่อน ตนเองจะจัดการเอง หลังจากอีกฝ่ายจากไปแล้ว เขาก็รีบซ้ำเติมพ่อของตนเองอีกครั้ง เมื่อแน่ใจว่าคนตายแล้วจึงโทรเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน อันที่จริงการกระทำของเจ้านายครั้งนั้นไม่ได้ทำให้พ่อของไป๋ย่าเจินเสียชีวิตโดยตรง เขายังคงมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายเหมือนกับภรรยาของตนเองเมื่อหลายปีก่อนที่ขอความช่วยเหลือจากลูกสาวแต่ว่าเขาได้ใช้การทุบตีและการดุด่าอย่างโหดร้ายมานานแล้ว และการกรรโชกทำลายความดีงามของไป๋ย่าเจินลงอย่างสิ้นเชิงเขาได้กลายเป็นปีศาจไปแล้ว โลกของปีศาจมีแต่การฉีกกัดกันเอง กัดอีกฝ่ายให้ตายตนเองถึงจะอยู่รอดไป๋ย่าเจินย่อมไม่ทำผิดพลาดด้วยความใจอ่อนเขาจึงถอดหมวกที่เหมือนกับของพวกโรคจิตตามติดที่อยู่บนศีรษะของพ่อออกนำหมวกนั้นมาตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วทิ้งลงชักโครก เขากำจัดหลักฐานสุดท้ายของอาชญากรรม หลังจากนั้นเจ้านายถูกนำตัวไปสถานีตำรวจเขาไม่สามารถหาคำแก้ตัวได้ แต่ในฐานะอดีตนักกีฬาอาชีพเขาเพิ่งเซ็นสัญญากับบริษัทใหม่กำลังเตรียมตัวกลับมา บริษัทจัดการแห่งนี้ไม่ต้องการให้เขามีเรื่องเสื่อมเสียติดตัวและติดคุกจึงได้ติดสินบนตำรวจด้วยตนเอง สารวัตรนักสืบอาวุโสมองแวบเดียวก็รู้ว่าคดีนี้มีอะไรบางอย่าง ประกอบกับได้เงินทำให้เขาเอนเอียงไปทางเจ้านายอย่างไม่มีอุปสรรคใดๆ เขาต้องการโยนข้อหาฆาตกรรมให้ไป๋ย่าเจิน เพื่อให้เจ้านายสามารถรอดพ้นไปได้ในฐานะเหยื่อที่ถูกใส่ร้ายและเข้าใจผิดตอนนี้ยังไงก็ต้องมีใครคนหนึ่งติดคุกเพื่อรับผิดชอบความผิดฐานฆ่าคนนี้ไป๋ย่าเจินย่อมไม่ต้องการให้เป็นตนเองเธอแอบบันทึกคำพูดของสารวัตรนักสืบอาวุโสไว้และยังถ่ายรูปการรับสินบนของสารวัตรนักสืบอาวุโสไว้ด้วย ขณะที่สารวัตรนักสืบอาวุโสนำเธอมาที่สถานีตำรวจเพื่อบังคับสอบปากคำเธอ สังเกตเห็นว่ามีสารวัตรนักสืบหญิงสาวคนหนึ่งแสดงสีหน้าเห็นใจเธอ ดังนั้นเธอจึงรีบแจ้งว่าตนเองกำลังมีประจำเดือนและหวังให้สารวัตรนักสืบหญิงคนนั้นไปห้องน้ำเป็นเพื่อน อาศัยโอกาสนี้ เธอบอกสารวัตรนักสืบหญิงว่าสามารถตรวจสอบโทรศัพท์ของเธอได้หญิง นักสืบหญิงเมื่อพบไฟล์เสียงและรูปภาพก็รีบทำการแจ้งความภายในทันที แต่สารวัตรนักสืบอาวุโสรับเงินมาไม่น้อยตลอดหลายปีที่ผ่านมา และไม่ใช่คนที่จะถูกจัดการได้ง่ายๆ เงินที่ผู้จัดการส่วนตัวนำมาให้นั้นถูกใส่ไว้ในกล่องเครื่องดื่ม หลังจากนั้นเขาไปซื้อเครื่องดื่มที่มีบรรจุภัณฑ์แบบเดียวกันมาหนึ่งลังเพื่อสับเปลี่ยนใส่ไว้ในรถของตนเอง ดังนั้นถึงแม้แผนกตรวจสอบจะบุกค้นรถของเขา แต่ก็ไม่พบเงินเลยเขา รู้ว่าเหตุผลที่กระทรวงตรวจสอบจับตามองตนเอง ต้องเป็นไป๋ย่าเจินกำลังใช้กำลังไป๋ย่าเจินไม่ว่าจะถูกบีบบังคับสอบถามอย่างไรก็ยังคงทำหน้าตานิ่งเฉยและสงบเสงี่ยม เขายังคงไม่ยอมปริปากรับสารภาพว่าตนเองได้ก่ออาชญากรรมฆาตกรรม แต่หลักฐานทางวัตถุไม่เป็นผลดีต่อไป๋ย่าเจินเลย เพราะเวลาที่เจ้านายออกไปนั้นเร็วกว่าเวลาที่พ่อของไป๋ย่าเจินเสียชีวิตมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าไป๋ย่าเจินจงใจถ่วงเวลาจนถึงตีสามถึงได้โทรเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน ไป๋ย่าเจินได้แต่บอกว่าตอนนั้นเธอถูกพ่อทำร้ายจนหมดสติไป ดังนั้นจึงโทรแจ้งตำรวจช้าไปหน่อย แต่คำให้การเช่นนี้ดูเหมือนจะอ่อนปวกเปียกมาก และเธอยังส่งข้อความหาเจ้านายบอกว่าจะกลับไปเอาของอีกด้านหนึ่ง ก็ส่งข้อความหาพ่อเพื่อนัดพ่อกลับบ้าน นี่คือการวางแผนใส่ร้ายที่ชัดเจนมาก สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้านายไม่รู้เลยว่าพ่อของไป๋ย่าเจินคือพ่อของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้านายบอกว่าเขาตีแค่ครั้งเดียวแต่หลังจากการชันสูตรพลิกศพพ่อของไป๋ย่าเจินกลับมีร่องรอยการถูกตีด้วยของทื่อหลายครั้ง ในเวลานี้หยินจุนรุ่ยกลัวว่าไป๋ย่าเจินจะถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงๆ เขากลับมายังสถานีตำรวจเพื่อมอบตัวสารภาพผิดเอง โดยบอกว่าตนเองเป็นคนตีไปหนึ่งครั้ง และเป็นคนฆ่าพ่อของไป๋ย่าเจิน อันที่จริงในวันนั้นหยินจุนรุ่ยเพิ่งจะหลุดพ้นจากข้อหาเป็นคนโรคจิตสะกดรอยตามและออกจากสถานีตำรวจมาได้ ก็รีบไปที่บ้านของไป๋ย่าเจินทันที ผลปรากฏว่าไป๋ย่าเจินหมดสติไปแล้ว พ่อของเธอก็เสียชีวิตแล้ว เขากลัวว่าไป๋ย่าเจินจะถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้อง จึงเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเพื่อรับผิดแทนไป๋ย่าเจิน เขาเริ่มจากการเช็ดอาวุธสังหารให้สะอาด แล้วก็จับมันเองแล้วตีซ้ำอีกครั้ง จากนั้นก็เก็บชิ้นส่วนหมวกที่ลอยขึ้นมาจากโถส้วมที่อุดตัน ยัดใส่ถุงพลาสติกแล้วนำไป แต่ตำรวจก็ยังคงอาศัยคำให้การของเจ้าของโรงแรมที่พ่อของไป๋ย่าเจินพักอยู่ พิสูจน์ว่าหยินจวินรุ่ยไปที่โรงแรมหลังจากพ่อของไป๋ย่าเจินเสียชีวิตแล้ว จากนั้นจึงมาถึงบ้านของไป๋ย่าเจิน เขามีหลักฐานว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ จึงไม่มีเวลาที่จะก่อเหตุเลย ในขณะที่เรื่องราวเข้าสู่ทางตันและไป๋ย่าเจินดูเหมือนจะต้องติดคุกอย่างแน่นอน ไป๋ย่าเจินที่ถูกปล่อยตัวออกจากคุกได้พบกับผู้จัดการส่วนตัว หลังจากโทรศัพท์ครั้งหนึ่งของผู้จัดการส่วนตัว สถานีตำรวจได้ตัดสินใจยุติคดีโดยสรุปว่าเจ้านายได้ฆ่าพ่อของไป๋ย่าเจินโดยไม่ตั้งใจ ไป๋ย่าเจินและหยินจวินรุ่ยต่างก็รอดพ้นมาได้โดยสมบูรณ์แต่ผู้จัดการส่วนตัวของไป๋ย่าเจินเรียกร้องว่าเธอจะต้องไม่พบกับหยินจวินรุ่ยอีกต่อไปในอนาคต เพราะบริษัทกำลังจะผลักดันให้ไป๋ย่าเจินเดลเป็นดาราดังเธอจะต้องไม่มีข่าวฉาว ไป๋ย่าเจินเองก็รู้สึกมาตลอดว่าการมีอยู่ของเธอเป็นภาระสำหรับหยินจวินรุ่ยเธอจึงตกลงตามเงื่อนไขนี้ หยินจวินรุ่ยไม่เห็นด้วยกับแผนการของไป๋ย่าเจินที่จะฆ่าพ่อของเธอ เขารู้สึกว่าแผนการนี้อันตรายเกินไป ไป๋ย่าเจินเองก็เคยตกอยู่ในอันตรายเกือบถูกพ่อตีตาย และเจ้านายก็เป็นคนนอกที่ไม่รู้เรื่องราวใดๆเลย ไม่ควรถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้อง ไป๋ย่าเจินกลับบอกว่าทุกอย่างคือการเลือกของเจ้านายเอง หยินจุนรุ่ยสงสารเจ้านายแล้วเคยคิดบ้างไหมว่าเขาควรทำอย่างไร เขาแค่สงสารตัวเอง เขาแค่เสียใจเพื่อตัวเอง เขาไม่เคยใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนคนอื่นเลย คุณไม่เคยปกป้องฉันเลยถ้าหากอินจวินรุ่ยอยากจะปกป้องเขาจริงๆ คงจะฆ่าพ่อของเขาไปตั้งนานแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องให้เขาลงมือเอง หลังจากอินจวินรุ่ยได้ยินคำพูดนี้แล้ว ก็เจ็บปวดเสียใจอย่างยิ่ง เขากล่าวหาว่าไป๋ย่าเจินจะต้องชดใช้ในเรื่องนี้ สิ่งที่เขาทำนั้นไม่อาจให้อภัยได้แต่ไป๋ย่าเจินกลับเตือนเขาว่าอย่าทำลายชีวิตของตัวเอง เขาต้องก้าวต่อไป ก้าวไปทีละก้าวสู่จุดสูงสุดคนทั้งสองก็แยกทางกันไปนับแต่นั้น